สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2564 วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นเอ็น น้ำตกนะคะ อันนี้ลูกชิ้นเอ็นเน้นๆเต็มหม้อเลยนะ ผักก็จะมี นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตับแล้วก็เนื้อลวก อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในเอ็น เครื่องในวัวนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุง อันนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นเนื้อ
The more I listen to classical music, the more fun it is to listen to it.
น่ากินไหมจ๋า เดี๋ยวจะเอาเนื้อ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวจะเอาตับ เพิ่ม
Let's meet again and listen to more classical music. Bye, friends.